เพื่อนๆชาว Facebook ชาว i ซลิคัมแล้วก็ชาวโซเช a ยลเน็ตเวิร์กนะคะวันนี้ก็มีสิ่งดีๆมาเสนอเนาะทุกคนคงจะพอรู้จักกับแอฟริกันเอเแล้วนะคะแต่วันนี้จะมานำเสนอแอฟริกันเอสเอคู่ลัาสบุริคีโตนะคะปี2014ตัวนี้นะคะตัวแอฟริกันแอฟริกันเอนี่ยคะ่ะจะาย Nature Nutrition นะคะของแพนแนนอนแล้วก็มี GMP รับรองได้มาตรฐานนะคะก็คือส่วนประกอบของเขาเนี่ย จะมีมีอะไรบ้างเอ่ยมีแอฟริกันแมงโก้มีชาเขียวมีหัวบุกมีแอปเปิลไซเดอร์มีสารสก,กัดจากตะบองเพชรมีสารสก,กัดจากข้าวบาร่แล้วก็มีสารสก,กัดจากอาซาีนะคะแล้วก็มีตัวไอโอนาทีนซึ่งถ้าต้องการดูตัวสินค้าก่อนก็เพียงแค่เข้าไปใน Google นะคะแล้วก็พิมพ์แค่แอฟริกันเอสเอ็กก็จะขึ้นมาเลยนะคะแล้วก็ราสเบอรี่คีโตเนี่เหมือนกันก็เป็นรุ่นนี้นะคะก็คือถามถามว่าตัวนี้ช่วยอะไรได้บ้างตอบโจทย์เลยคือ คนที่มีน้ำหนักเกินห้ากิโลเป็นต้นไปนะคะอย่างแรกเลยเป็นคนที่ไม่ชอบออกกําลังกายเป็นคนที่ทานเก่งมากเป็นคนที่คุณแม่หลังคลอดเป็นคนที่ดื้อยาตอบโจทย์สำหรับนักทานอาหารเสริมหรือทานยาแล้วามอ้วนเกิดอาการดื้อยาเกิดการสะสมทานตัวไหนมากก็ไม่ลงสักทีหรือว่าเป็นคนที่ทานจุดทานจิกทานพ้ามันทาเพือ่อหรือมีปัญหาเกี่ยวกับคุณแม่หลังคลอดมีไขมันสะสมพอกนะคะต้นแขนต้นขาหน้าท้อง แล้วก็มีปัญหาปัจจัยต่างๆเลยที่ทำพิษอ้วนเนี่ยจะง่ายที่สุดแล้วก็ในหนึ่งผลิตภัณฑ์เนี่ยตัวนี้แอฟริกันแอเซจะมีทั้งหมด60เม็ดลาบบรีเกตโตนจะมีทั้งหมด60เม็ดเช่นกันวิธีทานง,ง่ายๆมากก็คือทานพร้อมกันนะคะอย่างละหนึ่งเม็ดก่อนอาหารเที่ยงและเย็นนะคะก่อนอาหารแก่อนอาหารที่20นาทีแล้วก็ก่อนอาหารเย็น20นาทีนะคะแล้วก็ดื่มน้ำสองแก้วทานคู่นี้ตอนนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษสุดมากหาที่ไหนไม่ได้เลยอยู่ที่1,800บาท 1,800บาทแล้วก็ฟรีค่าจัดส่งไปเลยนะคะการันตีได้เลยว่าทานแค่เซตแรกก็เห็นผลน้ำหนักลงเลยแต่ถ้าคนที่ต้องการแค่เฟิร์มกระชับน้ำหนักตัวไม่มากอาจจะประมาณอยากลงสัก4โล3โลก็คือแนะนำให้ทานไปตัวแอฟริกันเอเฟตตัวเดียวก็พอตัวนี้ก็จัดโปรที่1,100บาทแล้วก็ฟรีค่าจัดส่งเช่นกันนะคะแล้วก็ส่วนผิวขาวคนต้องการผิวขาวใส่ลอยๆก็ตัวนี้เลยค่ะ สินค้าแบรนด์ในไทยผ่านออยอของเราก็ไม่ไม่น้อยหน้าสินค้านําเข้าเหมือนกันนะคะดูนะคะมีสารประกอบเยอะมากนะคะแล้วก็มีออยปลอดภัยราคาหน้ากล่องนะคะอยู่ที่หนึ่งพันสองร้อยบาทหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแต่ซื้อเบ้นได้ที่แปดร้อยบาทแล้วก็ฟรีค่าจัดส่งนะคะตัวนี้ช่วยข่าวใสลล่ลอยแล้วก็ลดฝ้ากระจุดดังๆนะคะแล้วก็วิธีทานเนี่ยทานแค่ก่อนนอนวันละหนึ่งเม็ดจบค่ะส่วนคนที่รัก บ้านเกิดชอบสินค้าในไทยเหมือนกันก็ยังมีสิ่งดีๆเหมือนกันคือตัว ID Cylinder ตัวนี้นะคะในหนึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะมีทั้งหมด30เม็ดนะคะทานได้หนึ่งเดือนเพียงทานทานแค่วัวนละหนึ่งได้ก่อนอาหารเที่ยงนะคะสําหรับคนที่น้ําหนักตัวนี้มากแล้วก็เชื่อมั่นในแบรนด์ไทยของเราก็ตัวนี้ก็เหมือนกันอยู่ที่1,290บาทนะคะแล้วก็ปลอดภัยเหมือนกันผ่านออยอนะคะตัวนี้ก็ซื้อกับเราเลยคะ่ะ800บาทแล้วก็ฟรีค่าจัดส่งเหมือนกันนะคะแล้วก็ สามารถเ e ิร์ชข้อมูลเข้าไปใน Google ดูก่อนได้นะคะหรือว่าจะเข้ามาที่ Facebook ของเบนนะคะ Benz C Cylinder BENZEY i s l e n d r I s l e m d r Benz C c y l e n d e r หรือ LINE LINE Benz C 23 BENZEY23 นะคะหรือว่าอยากจะโทรมาสอบถามได้ที่084 66978960846697896 66เบนนะคะยินดีให้คำแนะนำแลวก็คำปรึกษาอย่างตรงจุดนะคะจะแนะนำว่าเราควรทานตัวไหนกับตัวไหนถูกต้องและยุคสมัยนีย้สินค้าออนไลน์มันมีความน่าเชื่อถือหรือว่ามันอันตรายยอะมากอะคืออย่างของเบนจะเป็นวิธีการแจ้งโอนนะคะหรือว่าจะมาซื้อสินค้าได้ที่ตรงแถวตรงโล,งลงตัสบ,บางแคก็ได้ตรงเพชเกษมก็ได้นะคะหรือว่าทําการแจ้งโอนก็ได้ก็คือทําการแจ้งโอนเนี่ย ของเราตอนนี้ก็คือมีทั้งจัดส่งทั้งทั่วประเทศไทยนะคะอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะเก็บสลิปไว้แล้วก็เพื่อเป็นการยืนยันนะคะถ่ายลูกค้าดูหรือว่าจะอินพร์ตเลยบางทีลูกค้าต้องการไปไต้หวนันหรือลูกลูกค้าไปสิงคโปร์ไป,ปญี่ปุ่นต่างประเทศเราก็ยินดีจะจัดส่งให้เหมือนกันนะคะก็คือคนอยู่แดนไกลก็สามารถทาได้ทันได้นะคะก็คือวิธีการจ้งโอนก็คือว่าแอดมาทางไลน์ก็ได้นะคะแล้วก็เมื่อเราก็จะส่งเลขที่บัญชีของเบ้นไปให้แล้วก็เมื่อคุณลูกค้าเนี่ยทำการจ้งโอนในการ ถ่ายสลิปใบเสร็จเพื่อเป็นการยืนยันแล้วก็ขอชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อกลับนะคะอย่างถูกต้องแล้วก็อย่างครบถ้วนเลยนะคะแล้วก็ทางเบ้นเนี่ยเมื่อจัดส่งไปแล้วก็จะทําการถ่ายสลิปใบเสร็จใบชนีที่เป็นอเมเอสจัดส่งถ่ายส่งให้ลูกค้าเมื่อจัดส่งแล้วเพื่อเป็นการยืนยันว่าได้เป็นการจัดส่งสินค้าถึงมือผู้รับแน่นอนจ้ะแล้วก็ตอนนี้ก็คือโปรโมชั่นดีๆก็คืออยากจะแนะนําว่าคนที่มีปัญหาในการลดน้ำหนักจริงๆเนาะก็แนะนำเป็นคู่นี้แล้วกันแล้ว,ลวถ้าใครอยากข่าวก็ คานแบบอันนี้แล้วกันนะคะแล้วก็แล้วก็ประเด็นหลักๆเลยไม่อยากจะให้มองปัจจัยเกี่ยวกับเสพย่างเดียวเกี่ยวกับอาหารเสริมโดยคิด,คดไม่ควบคุมน้ําหนักหรือว่าแม่อะไรเลยก็ค,คือแนะนําว่าถ้าเด็กเลี้ยงของมันของทอดนอารมณ์ได้คุณก็ไม่อ้วนละคา่ะแล้วไม่ต้องสั่งซื้อ,อยาลดความอ,อ้วนหรืออาหารเสริมไปทั้งสิ้นเนาะแต่ถ้าทําไม่ได้จริงก็ลองลดลดสลับมื้อดูอย่างลองทานเป็นเออย่างมื้เส้นสลัดปลาเนื้อนักพิทปปู สุก,กี้เนี่ยต้องเป็นสุก,กี้น้ำนะคะหรือว่าเป็นพวกหล็กเี่งน้ำมัน,นจะดีที่สุดหรือถ้าเป็นคนที่ชอบทาจุกทันจิกแนะนําให้ทาเป็นพวกซันบรท์ปาเซนทาโลหรือให้ซื้อเป็นโยเกิร์ตนะคะโยเกิรต์ตหรือว่ายาคูเนี่ยติดตู้ยเย็นไว้ทานกินจะดีค่ะและผลไม้เนี่ยกินสับป,ประรดเนี่ยจะดีมากเพราะว่ามันจะมีลิฟในการล้างไขมันหรือว่าแอปเปิลเขียวสับรดนะคะก็คือถ้าเราทานอาหารเสริมจนลราหนักพึงพอใจบวกกับการก็คู่ในพฤติกรรมเราแล้ว,ลวเมื่อเราหยุดทาน ยังไงก็ไม่กลับมาอ้วนแน่นอนค่ะแล้วก็ปลอดภัยผ่านอายอแล้วก็มี GMP รับรองนะคะไม่มึนหัวไม่ใจสัน่นไม่โย,โยโย่นอนหลับเป็นปกติค่ะนะคะแล้วก็สําหรับคนที่มีโรคประจำตัวหรือว่าเป็นคุณแม่ที่พึ่งคลอดให้นหมบุดก็ยังไม่ควรรับประทานนะคะด้วยความประณนาด,ดีจากเบนซี่สองสาค่ะยังไงก็ขอบคุณมากแล้วกันนะคะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วกันนะคะบ๊ายบาย